ฮัลโหลแม่ แม่สวัสดีค่ะ สบายดีไหมแม่ จ้า หนูก็สบายดีอยู่ แม่เฮ็ดหยังอยู่นี่ อ๋อ แม่ฮ้อนบ่บ้านเฮาน่ะ อืม ได้ข่าวว่าพายุมันเข้าเหรอแม่ ลมปิวพัดสังกะสีบ้านปิวเวินเด้อแม่ บ้านเฮาเป็นยังไงบ้างแม่ อ๋อ โดนแต่หางมันเนาะ เออ ดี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  มันก็แค่ตกมาให้ ให้มันเย็นใช่ไหมบ้านเฮาน่ะ ไม่ได้โดนพายุเนาะ จ้าแม่ คือทอดเด้อแม่เด้อ จ้า อยู่กรุงเทพก็ฮ้อนเอ้า โอ้ย จากอะไรบูดแดดก็แดดฮ้อนเอา จ้า ตอนนี้ก็โควิดโควิดคัตเตอร์ใหม่คัตเตอร์ใหม่ออกมาอีกแล้ว เออแม่ ที่ค่อยโทรมานี่ เขาจะมาโทรมาบอกว่าสงกรานต์ไม่ได้เมือเด้อ จ้า เพิ่งได้เฮ็ดงานเขาเพิ่งจะคลายล็อก มันก็มาอีกแล้วโควิด เขาไม่ได้เมือดอกแม่สงกรานต์น่ะเออบ้านเฮาเขาจัดงานไหมแม่ เขาบ่ได้จัดเนาะ อืม ที่นี่เขาก็ว่าให้แค่รดน้ำดำหัวอะไรน่ะส่งน้ำตักบาตร ค่อยก็เลย เว้ยไม่เมือดีกว่า เมือก็ไม่ม่วน อืม แต่กี้น่ะมันม่วนอยู่บ้านเฮาน่ะเดี๋ยวนี้มันบ่ม่วน อืม ไม่ได้เมือเด้อสงกรานต์น่ะ อืมจ้า จ้า อันรดน้ำดำหัวน่ะก็ไม่ได้ไปเฮ็ดให้ดอกเด้อ จะหดเอาเองโลด เจ้าก็รดน้ำดำหัวคิดซะว่าค่อยเมือก็แล้วกัน ปีนี้ขอบาย เจ้าก็หดเอาเองเด้อสงกรานต์น่ะหดเผื่ออีพ่ออีแม่ ลุงป้า หดเอาอยากเปียกแค่ไหนก็หดเอาเอง เจ้าอยากเปียกเจ้าก็เทราดเอาน้ำน่ะ ค่อยไม่ได้เมือดอกมันบ่ม่วน บ่มีงานมันก็ไม่ม่วนไม่งาน ตอนแรกว่าเขาจะจัดเขาก็ไม่จัด ค่อยก็อดอีกแล้ว ว่าจะไปรวยลายรวยลายผู้บ่าวสักหน่อย จะไปหลอยบายมันสักหน่อยก็ไม่ได้หลอยอีกแล้วปีนี้ ไม่รู้เป็นปีอะไรก็ไม่รู้ จ้ะ เออแม่ อัน อันอีนั่นมันเมื่อ เออเออนั่นน่ะถ้าเห็นมันเมื่อฝากข้าวสารมาให้ค่อยหน่อยเด้อ ฝากข้าวสารกับหอมบัวหัวขิงไข่ พริกพร้อมปลาแดกพร้อมปลาแดกบองนำ มีไข่มดแดงไหมแม่ เขาอยากกินไหม กรุงเทพโลละพัน เจ้าก็ไปหาแหย่มาให้หน่อยเป็นอย่าง สักขีดสักไรพอได้กิน อยากจะกินมากเลยแม่ส่งมาให้หน่อย อืมเดี๋ยวจะโอนไปให้หลอกเงินน่ะ พันหกเด้อ นู่นแหละปีใหม่ว่าจะกลับ เดี๋ยวโอนให้พันหก แน่ ก็มาตอนปีใหม่สิ้นปีก็ให้ไปแปดร้อยไง อันนี้ก็พันหกเด้อสงกรานต์ปีใหม่ไทย จ้า อย่าลืมเด้อแม่ฝากของกินมาให้นำ จ้า คิดฮอดเด้อ ตอนเออหรือว่าจะเมือบุญบั้งไฟบ้านเฮาเขาจัดไหมแม่บุญบั้งไฟ อีกแล้ว บ่จัดอีกแล้วเออแต่ก็ไม่อยากเมือหรอกมันฝนตกลิน มันยามฝนนอตลิแสมแซะแสมแซงเมื่อก็เมื่อย่างยาก บ้านเฮาอะไรบุ ตอนนี้ก็ไม่ใช่ไงกุ้มทีบอยู่หรอกดินขี้หินแห่ จ้าไม่เมื่อเด้อแม่เด้อเดี๋ยวจะโอนเงินให้พันหก อย่าลืมเด้อ ข้าวสาร ผักบัวหัวขิงไข่ไข่มดแดงพร้อมปลาแดกปลาร้าบอง ส่งมาให้หน่อย พันหกเจอกันปีใหม่นะสิ้นปีไม่รู้จะได้เมื่ออีกเปล่า จ้าสงกรานต์ไม่ได้เมื่อเด้อหดน้ำเอาเองเด้อรดน้ำดำหัวเดี๋ยวค่อยไม่ได้หดรดน้ำดำหัวเจ้าเด้อ เจ้าก็รดเอาจะดำจะดำจะเปียกจะอะไรก็หดเอาเองโลด เด้อแม่คิดฮอดคือเก่านั่นแหละจ้า จ้า จ้า จ้าเดี๋ยวหนูจะโทรหาใหม่แม่ จ้าคิดฮอดรักษาสุขภาพเด้อแม่ เด้อโควิดก็ยังไม่หายไปไหนมาไหนใส่แมสใส่อะไรเด้อแม่เด้อ จ้า หนูก็อยู่เป็นอยู่นะเป็นนี่แหละ ไม่ต้องห่วงหนูหรอกแม่จ้าหนูเอาตัวรอดได้ค่ะ จ้า สี่คน สี่ สี่คนกว่าๆ ก็อย่างว่ามีผัวสี่คนกว่าๆไอ้คนกว่าๆนั้นไม่คิดมันเข้าครึ่งเดียว จ้าโอเคแม่คิดถึงคิดฮอดรักนะจุบุอีคือจ้า